สวัสดีครับ พบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสดีนะครับ วันนี้นะครับได้นี่ผลไม้ให้น้องไอด้ากินแล้วอีกนะครับ วันนี้นะครับตอนเย็นเลยนะครับ วันนี้เนาะเรามาให้น้องได้กินตอนเย็นเลยนะครับ วันนี้นะครับมีพ่อพ่อแม่ FC ใจดีนะครับ มามอบคะแนนให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับ ได้มีแบ่งปันให้น้องไอด้ากินด้วยนะครับเอาหวัดดีจ้าหวัดดีครับน้องไอด้านะครับหวัดดีครับผมกินเป็นเข่งเลยนะครับ น้องไอด้านะครับนู่นครับเป็นกล้วยเป็นเข่งเลยนะครับเนาะแบ่งจากน้องลักกี้กับน้องทองเงินมาให้น้องได้กินนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้มอบคะแนนให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับ ได้แบ่งปันผลไม้หวานๆนะครับ ให้น้องไอด้าได้กินในวันนี้นะครับน้องตัวเล็กนะครับ ก็ได้กินผลไม้หวานๆก็น่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดูนะครับ น้องไอด้านะครับผมตอนนี้ก็เอามาให้ตอนเย็นเลยนะครับ ตอนเย็นเลยนะครับ เพราะว่าผลไม้ของเราได้หมดเร็วเนาะวันนี้นะครับก็ดีใจมากเลยนะครับ ได้มีผลไม้มาให้น้องได้กินเร็วนะครับ วันนี้นะครับพ่อขวัญก็ได้มาให้กินตอนเย็นเลยนะครับ วันนี้นะครับมีท่านผู้ใจบุญนะครับคุณแม่ๆนะครับ ที่มอบคะแนนมาให้น้องลักกี้นะครับ กับน้องทองเงินนะครับ ได้แบ่งปันนะครับ อาหารให้น้องไอด้าได้กินวันนี้ด้วยนะครับ ผมก็มีหลายท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมีของคุณพี่สุกัญญานะครับ คุณพี่แป๋วนะครับ แล้วก็แม่เจี๊ยบแล้วก็สุดท้ายแม่ลินลินนะครับคุณพี่ลินลินเนาะขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับพี่ลินครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้เมตตานะครับน้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับ และก็ได้แบ่งปันผลไม้ครับหวานๆให้น้องไอด้ากับพลายนำโชคกินด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องไอด้ากินก่อนนะครับ กินอย่างสบายใจเลยนะครับ น้องตัวเล็กของเรานะครับน่าจะหิว <laughs> น่าจะอร่อยนะครับ เป็นของหวานๆเนาะก็น้องก็ไม่ค่อยได้ทานของหวานสักเท่าไหร่เนาะวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ ได้มีผลไม้หวานๆนะครับ ให้น้องได้กินด้วยนะครับ วันนี้เนาะมีกล้วย มีแตงโม มีอ้อยนะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แล้วก็มีมันแก้วนะครับปะปนกันไปหลายอย่างเลยนะครับ วันนี้นะครับน้องก็ชอบกินกล้วยนะครับ แกะกินกล้วยเลยนะครับนู่นครับในเข่งนะครับดีใจเหลือเกินนะครับ วันนี้ได้กินแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอ้อยสามมัดนะครับ อ้อยสามมัดเลยนะครับเนาะ อ้อยสามมัดเลยนะครับพ่อขวัญก็ตัดให้กินก่อนนะครับ เป็นอ้อยนะครับ ตัดให้น้องกินเป็นลำเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับเพราะเป็นลำใหญ่ๆน้องก็จะเคี้ยวยากนะครับ เราก็ต้องตัดเป็นท่อนให้กินนะครับ เป็นอ้อยกรอบๆนะครับ เป็นอ้อยกรอบเนาะก็ขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่มอบให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับเจริญในหน้าที่การงานครับ เงินไหลกองทองไหลมาหาท่านเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคะแนนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ได้มอบคะแนนผลไม้นะครับ ให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับ แล้วก็เราก็แบ่งปันนะครับพานอ่อนก็แบ่งปันมาให้น้องไอดากินด้วยนะครับ วันนี้เนาะแล้วก็พลายนำโชคด้วยนะครับช้างสองเชือกนี้ก็ไม่ค่อยได้ทานผลไม้หวานๆนะครับ ถึงน้องจะเป็นช้างอยู่ใน โครงการศูนย์คดเนาะก็น้องก็อยากกินของหวานๆเหมือนกันครับเราก็อยากแบ่งปันให้น้องได้กินนะครับเพราะจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงด้วยเนาะถ้าได้กินของหวานๆมากๆน้องช้างก็จะได้อ้วนด้วยนะครับอ้วนแล้วก็โตเร็วด้วยนะครับน้องไอด้าก็อายุ9 ปีแล้วนะครับ9 ปีนะครับตัวนี้เนาะแต่น้องก็รู้สึกจะผอมนิดนึงนะครับผอมนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้กินของหวานๆเนาะเราก็ดีใจมากเลยนะครับได้มอบหาของหวานๆนะครับผลไม้หวานๆให้น้องได้กินในวันนี้นะครับวันนี้ก็มาตอนเย็นเลยนะครับตอนเย็นเลยนะครับวันนี้เพราะว่าผลไม้ของเราได้หมดเร็วนะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่มอบให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับได้มี ผลไม้หวานๆนะครับแบ่งปันให้น้องไอด้าได้กินในวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูพลายนำโชคด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูพลายนำโชคครับผมมาถึงพลายนำโชคแล้วนะครับตอนนี้นะครับพลายนำโชควิ่งมาเลยนะครับได้กินของหวานๆครับวิ่งมาเลยนะครับพลายนำโชคนะครับได้กินของหวานแล้วนะครับดีใจเหลือเกินครับเราเอามาให้กินทุกวันนะครับแต่วันนี้ดีหน่อยนะครับวันนี้นะครับเพราะควานอ่อนได้มาตอนเย็นเลยนะครับมาตอนเย็นเลยนะครับควานพลายนำโชคก็อยู่ด้วยนะครับตอนเย็นเนาะก็เข้ามาใกล้คนเชือกเดียวคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะครับเอาหวัดดีครับหวัดดีครับเอาหวัดดีครับหวัดดีครับสวยๆโอ้ยได้กินแล้วนะครับผลไม้หวานๆนะครับแล้วก็อ้อยหวานๆด้วยนะครับวันนี้เนาะดีใจมากเลยนะครับพลายนำโชคเอากินเป็นเข่งเลยนะครับพลายนำโชคโอเคนะครับหิวแล้วหิวแล้วครับขอกล้วยก่อนนะครับกล้วยหวานๆนะครับชอบอะไรนะครับเลือกเอานะครับตัวนี้เนาะชอบเอานะครับเลือกเอานะครับเอาอ้อยดีกว่านะครับเอาอ้อยดีกว่านะครับโอ้ยชอบกินของหวานของอ้อยนะครับพลายนำโชคนะครับกล้วยหวีใหญ่ๆนะครับขอกินก่อนนะครับกินก่อนนะครับกล้วยนะครับ สงสัยหิวอ้อยหรือเปล่าครับหิวอ้อยนะครับพอเห็นอ้อยนะครับโอเคนะครับเคี้ยวเลยครับวันนี้นะครับดีใจมากเลยนะครับมีของหวานๆให้กินนะครับพลายนำโชคเนาะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ซีนะครับที่ได้มอบคะแนนมาให้น้องทองเงินนะครับได้มีผลไม้แบ่งปันให้พลายนำโชคได้กินด้วยนะครับวันนี้นะครับดีใจมากเลยนะครับเราได้แบ่งปันเพื่อนช้างด้วยกันได้กินด้วยนะครับได้กินของหวานๆวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่มอบให้เราวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเนาะที่ได้มอบคะแนนให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับได้แบ่งปันผลไม้หวานๆนะครับให้ช้างทั้งสองเชือกนะครับน้องไอด้ากับพลายนำโชคกินด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ดีใจมากเลยนะครับดีใจมากเลยนะครับวันนี้ก็มาป้อนตอนเย็นเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราจบไลฟ์เสร็จเร็วนะครับวันนี้เนาะก็ผลไม้ของเราก็เลยได้มาป้อนตอนเย็นเลยครับวันนี้อยู่ดึกก็ป้อนตอนเช้านะครับวันนี้ก็ดีใจมากเลยเนาะพลายนำโชคได้กินผลไม้เร็วนะครับวันนี้ครับตอนเย็นๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับที่มอบให้นะครับขอบคุณสะพานบุญทุกๆท่านด้วยเนาะ <coughs> ที่คอยเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับได้แบ่งปันผลไม้หวานๆนะครับให้พลายนำโชคกับ น้องไอด้าได้กินวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้ครอบครัวของทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมาตรปรารถนานะครับ ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ เจริญในหน้าที่การงานครับ เงินไหลกองทองไหลมาหาท่านเยอะๆนะครับ ที่เมตตาน้องลักกี้กับพลายนำโชคในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมขอให้ครอบครัวของท่านจงยิ่งเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกๆคะแนนที่มอบให้เราวันนี้นะครับ ผมพลายนำโชคดีใจมากๆเลยนะครับ ได้กินแล้วครับตอนนี้นะครับอร่อยหรือเปล่านะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับได้กินอ้อยหวานๆด้วยนะครับอ้อยหวานๆนะครับ ผมตะกร้าของเราก็กินหมดแล้วหรือเปล่ายังไม่หมดนะครับยังเคี้ยวอยู่นะครับตัวนี้เนาะอร่อยมากๆเลยนะครับ ได้กินของหวานๆมั่งนะครับหลังจากที่ได้กินแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็ได้กินของหวานแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอากินก่อนพลายนำโชคอร่อยหรือเปล่าอร่อยมากๆเลยนะพลายนำโชคนะครับ กินอย่างสบายใจเลยครับตัวนี้นะครับอ้อยหวานๆนะครับ ผมดูเขียวนะครับ ดูอร่อยมากๆเลยนะครับ ยืนกินอย่างสบายใจเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจบเพียงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับได้แบ่งปันผลไม้หวานๆนะครับให้พลายนำโชคกับน้องไอดากินด้วยนะครับ วันนี้เนาะก็ขอขอบคุณทุกๆคะแนนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจากใจควานอ่อนนะครับและน้องลักกี้และน้องทองเงินนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ น้องลักกี้กับน้องทองเงินนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ผมอร่อยหรือเปล่าพลายนำโชคครับอร่อยนะครับ <laughs> อ้อยหวานๆนะครับอ้อยหวานๆเนาะขอบคุณครับ